9 สิ่งดีๆที่จะเปลี่ยนชีวิตคนในปีใหม่นี้นะคะ พอเริ่มปีใหม่ทีไรเราก็จะมาตั้งเป้าหมายชีวิตกันทุกทีเลยค่ะ ไม่ตกยุคค่ะ ลองมาตั้งเป้ากันดูนะคะ 9 ข้อนี้ ไม่ยากเกินไปค่ะ มาฟังกันนะคะ เรื่องที่1เลยค่ะ เป็นเรื่องของการบริหารเวลานะคะ เวลาเป็นสิ่งสำคัญทุกคนมีเท่ากัน แต่จะใช้ทำอะไรก็จะทำให้ได้ผลลัพธ์ที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นเรามาทำเรื่องที่สำคัญและควรจะรีบทำก่อน ส่วนเรื่องที่สำคัญแต่รอได้วางแผนไว้และกำหนดเวลาที่ชัดเจนค่ะ จะทำให้เราทำงานได้ตามเวลาที่กำหนดและได้คุณภาพงานที่ดีนะคะ 2 ค่ะ อย่ากังวลกับอนาคตมากเกินไปให้อยู่กับปัจจุบันจะดีที่สุดนะคะ และ 3 ค่ะ เมื่อตื่นนอนมาให้คิดแต่สิ่งดีๆ เป็นการเริ่มวันใหม่ที่ดีในทุกๆวันค่ะ และ 4 ค่ะ การจดบันทึกจะทำให้เรานึกถึงสิ่งที่ดีที่ผ่านมาและสิ่งที่ต้องปรับปรุงในแต่ละวันนะคะ และ 5 ค่ะ การออกกำลังกาย เป็นการสะสมความแข็งแรงของร่างกาย ซึ่งเราอาจจะไม่ได้เห็นผลทันที แต่เมื่อเราอายุมากขึ้น ก็จะพบว่าเรามีร่างกายที่แข็งแรงค่ะ และข้อ 6 พักผ่อนให้มากให้เพียงพอนะคะ และข้อ 7 ค่ะ เพิ่มการเรียนรู้ทุกๆวันด้วยการอ่านหนังสือค่ะ อย่างน้อยสักวันละ 5-10 หน้านะคะ 8 นะคะ เรียนรู้ที่จะทำอะไรเพิ่มเติมที่ไม่เคยทำ เช่น การปลูกผัก การเลี้ยงสัตว์ค่ะ และข้อ 9 ค่ะ ให้อยู่กับกัลยาณมิตรนะคะ คนที่มองเราในแง่ดีค่ะ รักและตักเตือนเรา ชี้ให้เห็นข้อดีข้อด้อยของเราจะทำให้ชีวิตเราก้าวหน้า ที่บอกว่าอีก 5 ปีเราจะเป็นอย่างไรขึ้นอยู่กับเพื่อน 5 คนที่เราคบค่ะ